สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผมนะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับผม หลังฝนตกพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกมืดมื้อครับผม ฝนยังรินอยู่เลยครับนี่ รินแสงแสะแสงแสะอยู่ นี่ครับน้ำ นี่ครับผม น้ำมันไหลออกจากท่อ อู้ ปลาโดดพี่น้อง ปลาโดด ปลาโดด โอ้ พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง มันสิขึ้นไปสาครับผม โอ้ ผมใส่อันนี้ไว้ มันบ่เข้าดอกเนาะ เพราะว่าน้ำมันเข้าฮูนี่ก็ได้ เดี๋ยวทะลุออกฮูพี้ สอดมาฮูพี้ละ ฮูหนูพี่น้อง โอ้ ขึ้นได้วะ โอเค ใส่ใหม่พี่น้อง ผิดแผน เปลี่ยนใหม่ ไล่เข้ารอบนี่ มันเข้าไปในรอบ โอ้ บ่เข้ารอบ ออกข้างนอกหมดพี่น้อง เข้าในฮูนี่นะครับ มันเข้าไปในฮู โอ้ ในฮูนี่ บักหลายเลยพี่น้อง ในฮูนี่ เบิ่งพี่น้อง มันซ่ออยู่ มันซ่ออยู่พุ้น มันสิขึ้นสา เบิ่งมาผมตักให้เบิ่งเด้อ มองๆ มันสิขึ้นไปสา ตักได้เหรอ นี่พุ้น ได้สองตัว เข้ารอบ เออ เข้ารอบได้บ่พี่น้อง เบิ่ง มันสิเข้าบ่ได้รอบ เออ เหีย แต่ใส่ไว้ทั้งโคกได้นี่พี่น้อง เบิ่ง ยามนำกันเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง นี่ จะโตมงามครับผม ไปหมกครับผม ใส่ไว้อีกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมใส่ก่อนเด้อ ให้มันขึ้นมาข้างๆ มันสิเข้าในรอบบ่นะพี่น้อง มันขึ้นบ่ได้นะ มันแห้งพี่น้องนี่ อยู่หน้านี่พี่น้องปลาหลายนะครับ เดี๋ยวผมไปรอเบิ่งผาก่อนครับ ไปพี่น้องนี่ ได้อยู่นะครับ พอได้หมกแลงครับ ไปครับพี่น้อง มาเบิ่งท่อนี่พี่น้อง ท่อนี่มันขึ้นได้บ่ ท่อนี่บ่ขึ้นครับผม บ่มีขึ้นดอกพี่น้อง นี่ ท่อนี่ก็สิไหลลงไปหม่องไฮ่ว่าหั่นล่ะครับ ไปเบิ่งผาครับผม ไปพี่น้องไป อู้ น้ำเต็มไฮ่นาหมดเหรอ อย่าเบิ่งรอบอันนี้ก่อนพี่ อันหนึ่งใส่ไว้อยู่ปากท่อนี่ นี่ อันนี้ก็พอมีอยู่ครับผม อันนี้อันที่สองครับผม ใส่ไว้ปากท่อเลยพี่น้อง ลุงมันใส่ไว้ครับอันนี้ หมานบ่พี่น้อง โอ้ อันนี้ปลาน้อยครับ ปูตัวหนึ่งครับ ปลาน้อย ใส่ไว้ก่อนพี่น้อง ทั้งลงทั้งขึ้นครับปลา ทับไว้พี่น้อง นี่ใส่ไว้นี่ครับ หม่องน้ำไหล ไปครับ ไป มุมผาก่อน สิเข้าสาพี่น้อง สิขึ้นมุมสา นี่ครับผม สิเข้ามุมสา นี่ สองตัว บ่ทัน อู้ พี่น้อง ปลามันมาซ้อ ปลาซ้อสิเข้าสาพี่น้อง นี่พี่น้อง โดดขึ้นนี่ นี่ครับผม เพิ่นสิขึ้นไปสา ฝนลิ่นๆ ปลาค่อน้อยครับ ปีนี้น้ำมันหลากน้อยซ่าพี่น้อง ก็เลยปลามันบ่ตัวใหญ่ปานใด นี่ครับ นี่ปลาค่อน้อยครับผม นี่ ว่านะครับ ล่อขึ้น ปลาค่อน้อยครับผม ไอ้มันขึ้นมานะ นี่สาปลาไปนี่ ดับบึดๆ เลยพี่น้องเอ้ย มา ผมไปเบิ่งผาก่อนครับ มาฮอดผาแล้วครับผม ไปลุ้นนำกันเบิ่งพี่น้องว่าสิมีบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าน้ำมันบ่ได้เปิด ทันได้เปิดแฮง ผ้าแยงก็บ่ดีปานใด สิเปลี่ยนผ้าแยงใหม่ครับผม ผ้าแยงมันขาดหลายโพดนะครับ นี่อยู่น้อยๆ พี่น้อง เอาไว้ก่อนครับ มายามทีเดียวเลยพี่น้อง ไปครับ กลับบ้านพี่น้องนี่นะครับ ผลงานรอบสองอันนะครับ รอบสองอันครับ จับเอาแน่ละนะครับ ฝนกำลังตกหมดมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้นะครับ ยามมื้อแลงอีกรอบนึงจั่งค่อยมาลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิได้อีกบ่ได้นะ พี่น้อง พอได้ไปหมก ไปแจกพี่แจกน้อง ผู้ใดเพิ่นอยากนะครับนะ ผู้ใดอยากปลาเข็งกะพอได้หมกอยู่ครับ น้ำใหม่ ปลาตื้นนะครับ สำหรับคลิปนี้กะขอบคุณครับผมที่รับชม และก็เป็นกำลังแรงใจมาโดยตลอดนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องด้วยนะครับเด้อ กล์อฟวิถีบ้านเฮา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เบิ่งปลามันขึ้นพี่น้อง ปลาขาว ปลาเข็ง ปลาค่อน้อย สับลาบอยู่ รอขึ้นไปหาหนองครับผม